สวัสดีครับนี่เราจะพามาเปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทนะครับ เป็น tena นะครับผม ยุค 90 นะครับผม เหมือนกันกับเวฟเป๊ะนะครับผมชอบหักมาตั้งแต่สมัยยุค 90 แล้วนะครับ ก็เจอหลายคันอยู่นะครับผม ทุกวันนี้ก็มาเป็นเวฟแทนนะครับผมเรื่องสปริงคันสตาร์ท ครับเดี๋ยวมาถอดเปลี่ยนกันนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ไม่ยุ่งยากเหมือน ไอ้เจ้าตัว เวฟนะครับ เวฟมันต้องยกเครื่องนะครับผม ตัวนี้แกะชุดคาร์ดอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ บางคนก็เอาไปเก็บงานทำสีนะครับผม เครื่องทนทานครับพวกนี้ การซ่อมบำรุงก็ไม่จุกจิกเท่าไหร่นะครับผม อะไรหาซื้อง่ายตามท้องตลาด น้ำมันเครื่องไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับพวกนี้ ไม่เหมือนสี่จังหวะนะครับ นี่ครับสปริงก็อยู่นี้นะครับผม ถอดออกมาง่ายๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเตรียมอะไหล่ก่อนนะครับผม อะไรครับสปริงนี่ครับถอดบุตออกก่อนนะครับนี่ ง่ายๆครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็เกาะอยู่อลูมิเนียมตัวนี้นะครับตัวที่มันทำเดือยมานะครับผม ใช้ครีมดึงปลายนะครับผม แข็งนะครับสปริงใหม่ นี่ เสียบไปเจ้าบูทเข้าไปกันสปริงหลุด ประเก็นข้างคาร์ด มีขาย แยกชิ้น อะไรเยอะครับพวกนี้ Honda Nova Tena อะไรตัวเดียวกันหมด สมาย ตัวเดียวกันครับ เรียบร้อยประกบข้างคลัตช์ กบฝาครอบเข้าไปก็เสร็จหมุนน็อตนะครับ กรอบเสร็จเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทนะครับผม เกาะสายคาดเข้าไป คันสตาร์ท กดคันสตาร์ทดูว่า ตีกลับหรือเปล่า นี่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราล้างเครื่องแล้วค่อยเติมน้ำมันเครื่องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ